โอเค สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวมานานนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิว power bank ยี่ห้อ Vinsic นะครับ เป็น power bank ขนาด 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ ที่มีระบบ Quick Charge นะครับ Qualcomm Quick Charge 3.0 แล้วก็สามารถชาร์จไฟเข้าหรือปล่อยไฟออกเป็น USB Type C ได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาแกะกล่องดูกันก่อนเลย ตัวกล่องก็เป็นประมาณนี้นะ เป็นกระดาษห่อกล่องมาอีกทีนึงนะ นี่จะเป็นกล่องพอแกะตัวพอเปิดตัวกระดาษออกมาแล้วนะ ก็จะเป็นกล่องนะครับ แกะดูข้างในกันเลยนะครับ แกะดูข้างในนะครับ เราก็จะพบกับ power bank ด้านล่างจะมีเป็นตัวคู่มือ สุดท้ายสาย USB 2.0 นะครับ เป็น mini USB โอเค เดี๋ยวไปดูที่ตัว power bank กันเลยนะ ตัว power bank นั้นนะครับ พื้นผิวของมันนะเป็นลักษณะของพลาสติกมันๆนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ รูปทรงโค้งนะครับ ตรงนี้ด้านล่างมีเขียนสเปคของตัว power bank ไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะมีเป็นพอร์ตของ power bank นะครับ โดยที่พอร์ตด้านซ้ายสุดนะครับ คือพอร์ต 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ และพอร์ตที่ 2 เป็นพอร์ต Qualcomm Quick Charge 3.0 นะครับ ตรงนี้เป็นพอร์ต USB Type C นะครับ ซึ่งเราสามารถชาร์จแบตเข้าที่ตรงนี้ก็ได้ หรือไม่ใช้พอร์ตตรงนี้เป็นตัวจ่ายไฟออกก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพอร์ตสำหรับจ่ายไฟเข้านะครับ ซึ่ง power bank ตัวนี้รองรับการชาร์จไฟเข้าแบบ Qualcomm Quick Charge 2.0 ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นช่องเป็นที่เอาไว้แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ เราต้องแตะมันเพื่อให้มันแสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ แตะเข้าไป นี่นะครับ พอแตะปุ๊บก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เวลาชาร์จแบตเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่เสียบเข้าไปมันก็จะจ่ายไฟออกมาเองเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของการชาร์จแบตกันบ้างนะครับ ทดสอบนั้นนะครับ เราจะใช้โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือ Samsung Galaxy Note 4 นะครับ ซึ่งรองรับตัว Qualcomm Quick Charge นะครับ แต่ว่ารองรับถึงแค่ Qualcomm Quick Charge 2.0 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือมิเตอร์นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับวัดโวลต์หรือและก็วัดแอมป์ก็คือวัดกระแสนั่นแหละ ที่ออกมาจาก power bank นะครับ และสุดท้ายนะครับ power bank นั่นเอง ในการทดสอบครั้งแรกนะครับ เราจะใช้พอร์ตตัวนี้นะครับ ซึ่งจ่ายไฟเฉพาะ 5 โวลต์ แค่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับ เราจะต้องต่อตัวนี้เข้ากับตัว power bank นะครับ โอเค พอต่อแล้วนะครับ จะมีสังเกตได้ว่ามัน มีขึ้นมาละ จากนั้นเราก็ตรงนี้ต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ตัวโทรศัพท์อีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ขึ้นเป็น charging แล้วนะครับ ค่าที่ได้อยู่ที่ 1.72 แอมป์นะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไฟอยู่ที่ 4.98 โวลต์นะครับ ส่วนด้านล่างไม่เกี่ยวนะครับ ด้านล่างมันเอาไว้วัดว่าไฟไหลมาเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับตัวอะแดปเตอร์ตามผนังเลยนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ นั่นก็คือ Quick Charge นั่นเองนะครับ อันนี้ Quick Charge นะครับ ต่อเข้าไปนะครับในช่อง Quick Charge ตัวโทรศัพท์นะครับ พอต่อไปที่ช่อง Quick Charge ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นเป็น Fast Charging ตรงนี้นะครับ ตัวมิเตอร์นั้นนะครับ ขึ้นเป็น 9 โวลต์ 1.6 แอมป์นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับตัวอะแดปเตอร์เช่นกันนะครับ ถือว่าออกมาดีทีเดียวนะครับตัวนี้ กระแสไม่ตกมากเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของการชาร์จไฟเข้า power bank กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่า power bank ตัวนี้นั้นนะครับ มีเทคโนโลยีในการชาร์จไฟเข้าแบบ Qualcomm Quick Charge นะครับ เราเลยจำเป็นที่จะต้องหาอะแดปเตอร์ที่มีเทคโนโลยีตัว Qualcomm Quick Charge ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอะแดปเตอร์ที่รองรับนะครับของ UKEY นะครับ ซึ่งตัวนี้มีเทคโนโลยี Qualcomm Quick Charge 3.0 นะครับ แต่เอามาใช้กับตัว power bank ได้นะครับ power bank 2.0 โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ โดยการ เราจะต่อตัวมิเตอร์นะครับ คอมไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะวัดไฟว่า power bank นั้นนะครับ ดึงไฟไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค ต่อเข้าไปที่ช่อง in เลยนะครับ micro USB ตรงนี้แสดงว่ามันชาร์จละ จากนั้นเรามาดูที่ตัวนี้กันนะครับ จะสังเกตได้ว่า power bank นั้นนะครับ ดึงไฟไป 9 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของตัว Qualcomm Quick Charge 2.0 นะครับ กับ 1.63 แอมป์นะครับ ซึ่งข้อดีของตัว Qualcomm Quick Charge ตรงนี้เลยก็คือมันจะช่วยร่นเวลาในการชาร์จนะครับ เนื่องจากว่า ตัว power bank อ่ะยิ่งความจุมันยิ่งเยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไอตัว เวลาที่ใช้ในการชาร์จเข้าก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีตัวนี้ก็จะนำมาช่วยร่นเวลาในการชาร์จนั่นเองนะครับ อะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถหาได้ ตาม AliExpress นะครับ ที่ซื้อที่ AliExpress เพราะว่าราคามันถูกสุดแล้ว นั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปรีวิวคลิปหน้าด้วย สวัสดีครับ